หรือว่าพอรวยแล้วก็ลืมเพื่อน
เออ รู้ตัวก็ดี คนอย่างเธอนะแนนทำงานไปแค่แม่บ้านออฟฟิศอะเงินเดือนจะเท่าไหร่กัน เห็นทำมาตั้งนานแล้วไม่เห็นเก็บเงินได้เลยอะ จนน่ะไม่เท่าไหร่นะ จนแล้วโง่ด้วยเนี่ยใครจะไปอยากคบ
หญิง เอ้าหญิง ทำไมหน้าบุญหน้าบึ้งแบบนี้ล่ะ แล้ววันนี้ไม่ไปขายของเหรอ
โอ้ใจขายใครอะขายไปก็ไม่พอค่าเช่าที่ไม่รู้ลูกค้าหายไปไหนหมดเนี่ย
อย่างนี้ฉันก็อดกินส้มตำฝีมือเธอนะสิ
นี่ถ้าเป็นเธออะฉันตำให้ฟรีก็ได้นะอยากกินเมื่อไหร่ก็บอกแล้วกัน
ขอบใจนะ
ไม่เป็นไรหนาคนกันเอง
แล้วอย่างนี้เธอจะทำยังไงต่อล่ะ จะไม่ขายแบบนี้ไปเรื่อยๆเหรอ
ก็คงต้องหาที่ใหม่ขายอะ จบประคุณขอให้ลูกช้างได้ที่ใหม่ขายที่ค่าเช่าถูกๆไม่ก็ไม่ต้องจ่ายค่าเช่าเลยยิ่งดีสาธุ
เอาน่ะ เดี๋ยวก็ได้ งั้นเดี๋ยวฉันไปทำงานก่อนเนาะ
โอเคเจอกัน
เชิญครับ เอ้าแนน
เออคุณชายคะ หนูมีเรื่องรบกวนนิดนึงได้ไหมคะ
มีอะไร
คือ พอดีหนูมีเพื่อนเป็นแม่ค้าขายส้มตำอะค่ะ ฝีมือมันดีมากๆเลยนะคะ แต่มันโชคร้ายคือที่ที่มันขายอยู่อะค่ะ กำลังจะขึ้นค่าเช่า แต่มันสู้ไม่ไหว หนูสงสาร หนูก็เลยอยากจะขอรบกวนให้เพื่อนมาขายหน้าโรงงานของคุณชายได้ไหมคะ
ส้มตำเหรอ ก็น่าสนใจนะ เพราะว่าคนในโรงงานของเราก็ชอบกินส้มตำอยู่แล้ว แล้วเขาไว้ใจได้ไหม
ไว้ใจได้แน่นอนค่ะคุณชาย เขากับหนูรู้จักกันมา5-6 ปีแล้วค่ะ เขาเป็นเพื่อนข้างๆห้องหนูเอง เขาดีมากๆเลยนะคะคุณชาย
โอเคครับถ้าการันตีขนาดนี้ก็พรุ่งนี้ให้เขามาขายหน้าโรงงานเราเลย
จริงเหรอคะคุณชาย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับโอเคครับผมขอตัวก่อนนะ
ได้ค่ะคุณชาย
ครับ
หญิงไปไหนอ่ะ เฮ้ยหญิง
อ้าว ไม่อะไรหรอ
ฉันกำลังรอแกอยู่พอดีเลย แกได้ที่ขายส้มตำใหม่หรือยัง
ยังเลยอ่ะ วันนี้ไปดูมาที่หนึ่งค่าเช่าแพงกว่าที่เดิมอีกแถมอยู่ในซอยซะลึกเชีย
สรุปก็ยังไม่ได้ใช่ไหม งั้นเธออะมาขายหน้าโรงงานใช่ไหมล่ะ ฉันคุยกับหัวหน้าให้แล้วนะ หัวหน้าฉันโอเค แล้วที่สำคัญ เธอไม่ต้องจ่ายค่าเช่าที่ด้วย
เฮ้ยจริงเหรอแนนเธอพูดจริงเหรอ
จริงสิ ฉันจะโกหกเธอทำไมล่ะ ยังไง สนใจหรือเปล่า
เฮ้ยสนสิทำไมจะไม่สนน่ะ
หัวหน้าฉันบอกว่าพรุ่งนี้เธอไปขายได้เลยนะ โอเคไหม
เฮ้ยโอเค ขอบใจมากนะแนน
ไม่เป็นไรหรอกแก ว่าแต่เย็นนี้เรากินอะไรกันดีนะ
งั้นฉันตำส้มตำให้เธอกินเลยแล้วกัน
ฉันขอตำปูนะ
จัดไปโอเคไปกินกัน
เป็นไงบ้างหญิง นี่คุณชาย คนที่อนุญาตให้เธอมาขายที่นี่
ฉันขอขอบคุณคุณชายมากเลยนะคะที่เมตตาให้ฉันมาขายที่นี่ค่ะ
ไม่เป็นไรครับ มีอะไรช่วยกันได้ก็ช่วยกัน อ้าวป้าเอ๋มาซื้อส้มตำเหรอครับ
ค่ะคุณชาย แนนเขาไปโฆษณาไว้ทั่วเลยเขาบอกว่าเพื่อนเขามาขายส้มตำแถวนี้ป้าจะมาประเดิมซะหน่อย งั้นเอาส้มตำปูปลาร้าไม่เผ็ดนะจ๊ะพริก2 เม็ดจ้ะ
ได้เลยจ้ะป้ารอแป๊บนะจ๊ะ
จ้า เนี่ยถ้าแนนไม่ไปการันตีนะป้าไม่มากินหรอกส้มตำสมัยเนี้ยสกปรกจะตาย
แหมป้า ถ้าเป็นส้มตำของหญิงนะ แนนการันตีได้100%เลยว่าอร่อยแน่นอนแล้วก็สะอาดปลอดภัยแน่นอนเลยป้า
โอ้โห
นิดหน่อยค่ะคุณชาย ของดีก็ต้องขายกันนิดนึง เอาหญิง ไปไหนมา ฉันกะจะไปหาที่ห้องอยู่พอดีเลย
ไปซื้อทองอ่ะ
แหม เดี๋ยวนี้รวยใหญ่แล้วนะ ไม่เห็นเอามาอวดบ้างเลย ไหนดูหน่อยสิ โห
สวยไหมล่ะ
สวยมากเลยอะแก
เธอเองก็น่าซื้อของพวกนี้บ้างนะ มันทำให้เราดูดีคนเขาจะได้ไม่ต้องมาดูถูกเรา
โอ้ยแก แกก็รู้ว่าเงินเดือนชนิดเดียวเอง แค่จะใช้ให้เดือนชนเดือนก็ยากแล้ว
เออตามใจฉันไปอาบน้ำก่อนดีกว่าเหนื่อยแล้วก็ร้อนมากด้วย
โอ้ยหิวจังเลยอยากกินส้มตำปูปลาร้าแซ่บๆสักหนึ่งจาน
เส้นมะละกอหมดอะ
หมดได้ไงแกนี่ไงฉันยังเห็นอยู่เลย
ของคุณเขาจองไว้อะ ขอโทษด้วยนะแนนเธอต้องไปกินที่อื่นแล้วแหละ
แกเป็นอะไรหรือเปล่าหญิงแกดูแปลกๆนะ
ไม่ได้เป็นไรนี่
ไม่จริงอ่ะ ฉันว่าแกต้องเป็นพักเนี้ยเราไม่ค่อยได้คุยกันเลยนะ ฉันไปเคาะห้องแกก็ไม่ยอมเปิดให้ฉัน ไหนจะมาพูดอย่างนี้อีก แกต้องเป็นอะไรแน่ๆอ่ะ
เอ๊ะ บอกว่าไม่เป็นไม่เป็นไงเธอคิดมากน่ารำคาญ
หรือว่าพอรวยแล้วก็ลืมเพื่อน
เออ รู้ตัวก็ดี คนอย่างเธอนะแนนทำงานไปแค่แม่บ้านออฟฟิศอะเงินเดือนจะเท่าไหร่กันเห็นทำมาตั้งนานแล้วไม่เห็นเก็บเงินได้เลยอะ จนน่ะไม่เท่าไหร่นะ จนแล้วโง่ด้วยเนี่ยใครจะไปอยากคบ
หญิง
ผมว่าคุณคงลืมอะไรไปอย่างนะ ว่าที่คุณมีที่ขายของทุกวันนี้ ก็เพราะว่าแนนมาอ้อนวอนผม ขอให้ช่วยคุณ ลำพังตัวคุณคนเดียว ถึงจะตำส้มตำอร่อยขนาดไหน ผมก็ไม่ได้ไว้ใจให้คุณมาตำส้มตำขายหน้าโรงงานผมหรอกนะ
คุณชายคะ
แนน เลิกปกป้องเพื่อนได้แล้ว ส่วนคุณ เกิดเป็นคนอย่าลืมบุญคุณคนสิ ขนาดหมาให้ข้าวครั้งเดียวมันยังจำเลย คิดเอาเองแล้วกันว่าคุณเป็นคนแบบไหน
คุณชาย
ในเมื่อคุณไม่ใช่คนเดิมที่แนนเคยการันตีไว้ ผมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องให้คุณขายหน้าโรงงานผมอีกต่อไป
ไม่ได้นะคะแล้วฉันจะไปขายที่ไหนล่ะคะ
นั่นมันเรื่องของคุณ แนน
คะคุณชาย
คุณทำดีแล้วนะ ไม่ต้องคิดมาก ส่วนเพื่อนแบบนี้ คนที่ไม่รู้จักบุญคุณคนแบบนี้นะ ปล่อยไปเถอะ
ทำไมเป็นแบบนี้อะแล้ว ทีนี้ฉันจะไปขายที่ไหนอะ ไม่มีใครคอยช่วยเหลือฉันแล้วด้วย โอ๊ย